สวัสดีค่ะ Farina พากินนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ อากะ อากะ มันมีให้เลือกสองแบบนะทั้งบุฟเฟ่ต์แล้วก็เป็นเซตช่วงนี้เขามีลดราคาด้วยไม่คุ้มอยู่ดี ทำไมไม่กินบุฟเฟ่ต์ไปเลย นี่เดี๋ยวให้ดูเมนูคร่าวๆมีเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัว แล้วก็ของกินเล่นเต็มไปหมดเลย ให้กินหมดนี่ก็คงกินไม่ไหวหรอก แต่นี่ ก็จะให้ดูคร่าวๆ อันนี้เป็นอันที่เราอยากกินมาก สันคอหมู ยังไม่สุก รอแป๊บนึงจะสุกแล้ว ดูอย่างอื่นไปก่อน อันนี้เป็นเนื้อ เนื้ออะไรสักอย่าง ลองลองสั่งมาเถอะอร่อยหมดแหละ อืม วันนี้มากับน้องชายแห่ เหนียวอ่ะ นี่อันนี้สุกแล้ว สันคอหมูของโปรด ชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
ปลาแซลมอนนะ
น้ำพัน สามสิบเก้าบาท refill นะจ๊ะ อันนี้กินนี้ไปก่อนละกันปลาแซลมอน น้ำจิ้มมันก็จะเป็น สีน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็มิโซะที่นี่อร่อยมาก โอ้โห ว้าว โอ้ โอ้ แล้วร้อน